ไปทุกคนขยับอีกไหม ขยับไปขยับไปเบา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  ยาว
เฮ้ยขาด ยังไม่ทันได้ออกตัวเลยเอาซะแล้ว
ตัว
หมดแล้วสลิง
เมื่อกี้ถ้างัดไปใต้เดี๋ยวมึงหายเธอเลยได้เลยอ่ะแต่สนมึงอ่ะ
แม่น
งัดผิดเลย
ใช่
เอ้ยมั่งเคยนั่น
แจ็คแจ็คแจ็ค แจ็คช่วยด้วย แจ็คพร้อม จมทุกวันน่ะอ๋อจมทุกวันต้องมีโซ่อ่ะ
20คือให้
115 20เสียหวย115นะอ๋อ ขึ้นตรงๆก็ได้ครับ